ฝ่าย support support มันมีสองตัว
กระโดดอุ้ยตูดแน่น รถถังแน่นี่ไงมึงแพนเตอร์ว้าว จู่โจมอีกเหี้ยว้าวแตงโม โอเค
รหัสคุ้นๆชื่อคุ้นๆนะ
โอเค
รหัสคุ้น
กูไม่เคยเล่นไม่ใช่เหรอวะ
ๆรหัสใครเนี่ย
อัดมึงไง
เอามาจากไหน
ไอ้นี่ใครอ่ะโอ้นี่ใครอ่ะ แค่คุณครูอาลิสยังเตรียมตัวอยู่เลย
เออตัวใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยกดไปดูข้างล่างเนี่ยเปิดรับนะเปิดรับขวาขวาล่างขวาล่าง
รับ
เปิดไม่ครับว่าเปิดรับอะ
อ๋อ
ตรงเออเนี่ย
เราต้องขอโทษด้วยละกันนะคนดูเพราะว่าพี่เว้นไม่เคยเล่นนะรหัสเวลโอ้กูจะกดออกเกม เว้ยมันกด ESC เว้ยแล้วแม่งก็ปิดเกมไปเลยพับจอหายไปเลยเว้ยนึกว่ามันปิด cutscene เว้ยโอ้สวัสดีน้องๆคนดูด้วยพบกับพี่โอเว่นวันนี้จะมารีวิวเกม Blue Archive กันนะส่วนตัวไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ว่าพอดีไม่มีคลิปจะลงอ่ะนะเลยลองหาเกมที่น้องๆชอบเล่นในมือถือกันมารีวิวกันนะนี่เกม Blue Archive น้องๆน่าจะรู้จักกัน ใครที่รู้จักเนี่ยจะต้องตอบคำถามพี่ในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะเพื่อเป็นการเช็คว่าน้องนั้นรู้เรื่องเกมนี้จริงคำถามก็คือ ง่ายๆเลยคนดูชอบตัวละครตัวไหนน้องคนไหนในเกม Blue Archive เนี่ยนะลงไปตอบข้างล่างเลยบอกด้วยก็ได้ว่า ใจเย็นกูพูดอยู่ มึงเตรียมตัวไปมึงเตรียมตัวไปชอบคนไหนก็เม้นบอกได้บอกสาเหตุมาเลยเดี๋ยวพี่โอเว่นจะลงไปแจกหัวใจให้กับน้องๆทุกคนเลยนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ที่จะออกมาในอนาคตเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกม โรบอกไม่ครับหรือเกมอะไรก็ว่าไปนะต้องรอในอนาคตนะส่วนตัวอยากเล่นเกมใหม่ๆบ้างนะอย่างเกมนี้ไงล่ะ Blue Archive by อีเพิร์ด <laughs> รหัสมึงเป็นของ
โอ้ขโมยรหัส
วันนี้รหัสของมึงเป็นของกู กู control everything กู hijack ID มึงแล้วโอ้ยเพชรมึงเยอะจังเลยอ่ะไม่เคยเล่นอ่ะอันนี้ถือว่าเยอะไหม
ดอง ก็ อะไรอะเปิด10 โลมันใช้1,200ใช่ไหมการันตีตัวหนึ่งจะใช้24,000
โอ
คิด้ว่าเยอะไหมอะ
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ก็กูไม่รู้จริงๆอ่ะ
อ้าว ก็คนปกติได้เพชรมาเปิดเลย
โอ้โห
แล้วก็เห็นทางซ้ายปะไอข้อความ155ไอพวกเนี้ยมันควรคุยให้หมดเลยเพราะว่าหนึ่งข้อความมันได้ประมาณอย่างน้อยประมาณ40เพชรอะ
โอ้โห
เราบอกเลยนะใครเห็นรหัสเราอะเห็นดองข้อความอย่างเงี้ยมีเครื่องแน่นอนเนี่ยเลื่อนลงไปดิเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้โห อีเพิร์ดเนื้อหอมมันกันนะเนี่ยเด็กมึงดองแชทเต็มมือถือไปหมดเลย
ได้
เด็กมึงเยอะจังเลย
เนี่ย เป็นคิดดูอะคนหนึ่งได้ประมาณอะไร100 กว่าเพชรอะเราไม่คุยสักคนอะเพชรฉุกเฉินนะดองเอาไว้ก่อน
<laughs> เซนเซอีเพิร์ดโอ้โห เด็กมึงเต็มไปหมดเลยทำไมมึงไม่คุยกับเด็กบ้างวะน้องคนนี้โฮชิโนะกำลังเที่ยวชายหาดเหรอ ชื่นใจดีจริงๆ <laughs> อู้เยอะไปหมดเลยทำไมมึงไม่คุยกับเด็กบ้างวะ
ยังไม่สำคัญ
โอ้โหไม่สำคัญสักคนเลยเหรอ เลือกแปลว่าตัวเลือกมึงเยอะสินะมึงพูดออกมาได้โอ้โหแม่งมีเป็นร้อยเลยอ่ะโอ้และนี่ก็คือนักเรียนโอ้ เฮ้ยไหนก็และอีเพิร์ดแกปิ๊งเด็กคนไหน
ไอ้ถ้าเกิดว่าชอบจริงๆใช่ปะเนี่ยมีไอ้นี่ตัวแรกมี Arisu
ไหน
อ๋อมีอีกสองตัวเนี่ยมีอิโรฮะตัวนี้ตัวนี้เนี่ยที่ปักหมุดไว้
ไอ้นี่ใครวะทำไมมึงถึงชอบมันวะ เฮ้ยมีรถถังด้วยเหรอ
skill มันตลกดีแม่งมันรถถังออกมาเลยเนี่ยลองเข้าไปดิลองเข้าไปเล่นดิ
<laughs> เฮ้ยมันเป็นตัว 3D ด้วยเหรอโอ้โหยกได้ด้วยวะ โอ้น่ารักจังเลย
ลองเข้าไปเล่นปะล่ะ
อ๋อตรงไหนก็มาต้องเล่นอยู่แล้วแต่อยาก
ทางขวาทางขวา
แป๊บนึงอยากดูก่อนนะว่ามึงเก็บความลับอะไรไว้บ้างนะกูจะเฮ้ยคาเฟ่เลยเราไปคาเฟ่ที่นี่มีอะไรอ่ะความลับสุดยอดไอดีของอีเพิร์ด
ส่องอะไร
<laughs> นี่อะไรอ่ะ
<laughs> ใส่มาก่อน
ไอพวกนี้คือใครอ่ะแล้วมันทำอะไรกันในเนี้ย
ก็ตัวละครเฉยๆก็เห็นไอ้พวกที่มันเป็นอย่างนั้นนะคือเก็บหัวใจใช่ไหมหัวใจก็แบบ เก็บไปเยอะก็จะเพิ่ม stat มันได้อันนี้ของเราเฮ้ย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 ไม่เฮ้ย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 ไม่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 
อ่ะ เอาไงอ่ะทำไมกดไม่ได้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เอากดไม่ได้เหรอ
มันเอาไปเพิ่มหัวใจเลยแต่ว่าเก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้ยังไม่ใช้
อยากตายหรือไง <laughs> กิจกรรม
ก็กิจกรรมไงเอาทั้งหมดเราทั้งหมดนะกดเราทั้งหมดไปไม่มันจะมีแบบพวกแบบ
เช็คอินเหรอ
mission อะไรพวกเนี้ยแล้วพอเก็บตั๋วใช่ปะพอ mission มันจะได้ตั๋วทางซ้ายล่างมันจะถ้าเก็บถึง100จะได้1,200เพชรไง
ดูทรงแล้วถ้าอยากให้คลิปนี้ออกมาซาดิสที่สุดมันมีอะไรมากกว่าการเล่นเกมปกติเว้ย <laughs> กูรู้แล้วกูมีไอเดียแล้ว
แล้วก็วิธีถ้าเกิดจะได้แบบพวก cutscene อย่างนี้ใช่ไหมมันต้องคุยกับเด็กเลยซ้ายบนอ่ะ
ก็คาไว้เป็นร้อยสายเลยไม่คุยกับเด็กเลยหาซิว่าอีเวนคนนี้โดนใจเด็กคนไหนบ้างไม่เคยเล่นน่าจะมันต้องมีตรงสเปคบ้างสิวะ
เรารู้ด้วยนายมันชอบตัวไหน
โอ้ ไอ้นี่แบบโอ้ย
มันชอบคนพิการนะเป็นชอบคนพิการนะ
อ้าวพิการเหรอ
ขาด้วนนะเห็นไหมน่ะนั่งวีลแชร์
ไม่ดู บ้องแบลจังเลยเฮ้ยน่ารักจังเลย
เกมนี้มีตัวละครอายุเกิน18แค่2คนเองถ้าเป็นนักเรียนนะ
แม่งเด็กหมดเลยเฮ้ยไอ้นี่มันน่าดุจังเลย <laughs> ฉันกำลัง รอที่จะได้ร่วมงานกับคุณครูอยู่เลย
ไอ้นี่มันแอคเลย
โอ้ยเด็กขี้แอ๊กเหรอ
เออมันแอคไอ้ตัวเนี้ย
กำลังไหลเยิ้มเลยออกกำลังกายมาเหรอตรงนี้กำลังฝึกเพื่อเพิ่มรอบขาอยู่ค่ะ
อันนี้คือคลิปที่จะมานั่งส่องเด็กอย่างเดียวใช่ไหม
หืดกาม ติดเหลืองติดแดงไปเลยมึง โอ้ โห
ตัวสามดูตัวสามไม่กี่กันดูตัวสามไม่กี่กัน
ไหนวะ
อันนี้โอแล้วดูตัวนี้กันตัวเนี้ยถ้าโออันนี้ก็โอเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยมี cutscene เป็นเรื่องเป็นราวเลยโอ้ย
เงียนเลยก่อนเงียนบัญชีกรรมโอ้ยก่อน
เหี้ย จบแล้วมึงจบแล้วมึงคลิปนี้กูไม่ได้มาเล่นเกมกูพัฒนาต้องภูมิใจในตัวกูแน่เลยเพราะกูตกลงกับเขาไว้ว่ากูจะทำคลิปมางี้เว้ยไอ้อายุเท่าไหร่วะเนี่ยดูตัวใหญ่อะ
โอ้โหอะไร 18
เอ้ยนี่ดูโตหน่อยโอ้ยนี่
ไอ้ ก่อนหน้าเนี้ยไม่ใช่ ก่อนหน้านี้ไม่ 18
เหมือนเด็กโอ้ย บักเอิก
ไอ้นี่มันมีอีกร่างหนึ่งของมันเว้ยในตัวเนี้ยอะไรว่าร่างกีฬาสีเลยแบบร่างสปอร์ตลองหาดูแล้วไลท์ 2D แม่งอ่ะแม่งเป็นรัดแม่งเป็นรูดเสื้อแต่รูดไม่ขึ้นเลย
เชี่ยรู้ไม่ขึ้น ไหนวะไหนวะไหนวะ
เออ มันอยู่สไตรเกอร์อยู่สไตรเกอร์
มันเป็นสายไทเกอร์ใช่ไหมนี่เหรอ
เนี่ยตัวเนี้ย
ไหนรูดไม่ขึ้นวะไหนวะ
นั่นอ่ะเห็นปะเสื้อมันอ่ะ คือเราไม่ได้ปลดล็อกไอ้นี่มันไงไลท์ 2D มันอ่ะ
โอ้ย ไอ้น่ากลัวผ
ผี นี่มันี
โอ้ดีจริงๆเลยดีจริงๆเลยเด็กไอ้เฟิร์สเยอะจังเลย
ยังไม่ถึง200
พูด
โลเลยตันละ
ดูหน่อยสิเฮ้ยพูดถึงสุ่มอยากสุ่มว่ะ
อยากสุ่มเหรอ
ใช่มีให้แบบเปิดเล่นๆสักหน่อยไหม
เปิดตันแล้วอยากเปิดเหรอ
อยากเปิดตรงไหนอะ
เปิดได้ คาชาร์กซ้ายไอ้ขวาล่างขวาล่าง
โอ้
เฮ้ยขอคั่นเวลาแป๊บเดียวที่ตัดมาใส่เพิ่มเนี่ยเพื่อมาบอกน้องๆเป็นกรณีพิเศษเลยทุกคนคงอยากจะได้ตัวละครใน Blue Archive ตัวละคร3ดาวเปิดแบบการันตีกันสินะนอกจากตู้กาชานี้แล้วพี่โอเว่นมีแพ็กเกจมาแนะนำนี่เลยแพ็กเกจสุดคุ้มแพ็กเกจการันตีนักเรียน3ดาวแพ็กเกจราคา699 บาทซื้อแล้วการันตีนักเรียน3ดาวทันทีไปเลย1คนหมดเขต 28 กรกฎาคมนี้ใครสนใจแพ็คนี้จัดได้รับน้องฟรีไป3ดาวตัวหนึ่ง
เอาอันไหนอะตู้ไหน
ถ้าจะเปิดอันเนี้ยตันแล้วเปิดตัวนี้ก็ได้อีกตัวนึงตัวเนี้ย
โอ้กดนี่เลยแล้วกันกดให้หมดเลยกดให้หมดเลยแล้วกันนะ
เนี่ย ง่ายก็
กดไปเรื่อยไม่ได้เหรอให้หมดไปเลยอะก็หาใหม่ได้ไหมเพชรอะ
แต่ว่าการันตีมันไม่โอนไปตู้ต่อไปไงคือเปิด10 รอบใช่ไหมมันจะได้เห็นแต้มเปิดรับข้างล่างวะ
เออ
มันมี0ใช่ไหมมันจะได้อันนี้มา10 แต้มพอเก็บครบ200อ่ะมันจะเลือกได้เลย1ตัว
อ๋อเอาไว้สำหรับคนเกลือแบบกูเปิดจนไม่ได้กูเลือกแลกแม่งเลย
ใช่ใช่ เราเลยบอกไงการตีเราเลยบอกไงการันตีมันคือ24,000เพชรไงเปิดคาไว้อย่างเงี้ย100 แต้มอย่างเงี้ยพอตู้เปลี่ยนใช่ป่ะไอ้100 แต้มแม่งไม่ไปตู้ต่อไปเว้ยแม่งหายไปเลย
20,000เพชรการันตี
24,000
อ่ะตัวนี้มียัง
ตัวนี้ไม่มี
อ่ะงั้นเปิดให้หมดเลย
ไม่เอา
<laughs> มึงไม่ต้องงกไปหรอกอ่ะอ๋อเปิดแล้วเอาให้อันไหนกดอันไหนดีให้ครั้งเดียวอันไหน
สิบครั้ง10 ครั้งรอบเดียวปะ
โอเคไหนของเปิดดิมันมีอะไรวะไอเกมเนี้ยเปิดกันจังเลยฮะ
มันมีวิธีดูนะถ้าเกิดว่าได้3 ดาวหรือเปล่า
เฮ้ย
แบบตอนจับอย่างเงี้ย
ไม่ เฮ้ย
ปุ๊บ
อีดิ
ไม่ได้แล้ว
อะไรวะอ้าว
อาจจะเฉยๆอาจจะเฉยๆไอกระดาษเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าแบบมันประกายสีม่วงคือมันได้ตรงเนี้ยเขียนได้เขียนอะไรก็ได้
เออกูต้องจะเขียนอีเพิร์ดโอ้ย
อุ้ย เอ้ามี3 ดาวด้วยเมื่อกี้มี3 ดาวเมื่อกี้มี3 ดาวอยู่ตัวที่6ในตัว2เฮ้ยมาจากไหนอะ
เฮ้ย นี่เหรอ
เออ นี่ไง
เฮ้ย นอน
<laughs> ตกใจหมดเลย
เฮ้ยโอ้ได้3 ดาวต้องให้รางวัลนะต้องเปิดอีกรอบนึงเลย
ไม่ พอแล้วพอแล้ว
เอาเลย
พอแล้วพอแล้ว
กดไปอีกรอบ รหัสมึงเป็นของกูกูเป็นสิทธิ์ตัดสินใจกูจะเปิดให้หมดไปเลย อุ้ยเอ้ย
เนี่ยทางขวาเปิดตัวสิ
เอ้ยมีตั๋วพิเศษ
แต่มันตั๋วมันดองได้ไง
เอาจะมีตั๋วดองไว้อีกเหรอ
ตั๋วมันดองได้เหมือนกันเลยก็คือดองไว้ตู้ที่เราอยากได้ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ดองอยู่
หรือเราจะดองตั๋วนี้ไปตู้นาก็ได้มันก็เหมือนว่าเรามีเพชรนั่นแหละเอา
กดเลยตั๋วฟรีไม่เป็นไร
ไม่มี3 ดาวเลย โห โอ้โห
อ่านไม่ทันหรอก
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ อะไรเรียบร้อยเป็นสีทอง
เรียบร้อยเกลือสองสีทองคือ2 ดาว
โอ้บักเอ็ก
ต้องเอาเสือต้องเอาสีม่วง
อะไรอ้าวเฮ้ย เอาเล่นเข้าเลย
ไอ้นี่เราเล่นค้างไว้ไง
เล่นเลย
เออเวลาเล่นอ่ะเออเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนอารมณ์ puzzle นิดนึงอ่ะเห็นตรงสตาร์ทไหมเราเลือกมา2 ทีม
เฮ้ยทีมไหนดีวะ
เห็นไปหน่วยหนึ่งไปหน่วยหนึ่งเดี๋ยวเราอธิบาย
ทีมหลักเอาทีมหลักมาทีมหลักมา
คือศัตรูใช่ไหมไม่ใช่ทีมหลักไม่ใช่หลักมันเป็นเล่นตามสีเลย คือศัตรูแบบมันจะเจอแบบศัตรูหลายแบบใช่ไหมอย่างศัตรูที่เราจะเจอเนี่ยน่าจะเป็นศัตรูเกาะสีแดงนะเขาว่าตัวตีสีแดงอ่ะมันจะตีเข้า
อันนั้นก็ตัวแดงหมดเลย
ใช่ก็ประมาณนั้นใช่ใช่
เอาแล้วเอาตัวเอากลุ่มนี้เลยอะ เฮ้ยยา
แล้วข้างบนไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นมอนสีฟ้าก็ต้องเอาทีมสีฟ้าไปสู้
ทีมฟ้าทีมฟ้านี่ทีมฟ้าไปเลยนักเรียน เซนเซอีเพิร์ดไม่อยู่กูบงการแทนอีเซนเซอีเวนมาแทน
มันจะมี mission มาให้ถ้าเกิดเราเก็บแนะนำให้เก็บ3 ดาวอย่างตอนเนี้ยมันเดินไม่ได้ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งทีมข้างบนกดซ้ายล่างเอออย่างเงี้ยหนึ่งตัวเดินได้หนึ่ง
อ่ะ
turn อ่ะแล้วก็เอาตัวล่างเดินอ่ะกดจบ turn จบ turn ขวาล่าง
โอ้เฮ้ยศัตรูโอ้เจอกันแล้ว โอ้โห ชิบิมาคุณชิบิมากๆ
เนี่ยกดไอ้ skill เห็นไหมมันข้างล่างจะเป็นหลอด skill เห็นไหม
อ่ะ
กดใช้ของตัวแรกของตัวแรก เนี่ยแล้วกดใช้เลย กดที่หน้าจอกดที่หน้าจอ
อ๋อ ulti โอ้ยนั่นแหละ จัดการมันเลยหนูๆแล้วกดอันไหนมันกดได้หลายตัวยัง
อันนี้กดค้างได้มันเป็นตัวมันกดค้างแบบเล็งได้เวลากดค้างอะ
ไอตัวบูตัวบัฟเหรอ
อย่างเนี้ย ใช่เมื่อกี้มันตัว boost ใช่ไอตัวนี้ก็ตัว buff เพื่อนเหมือนกันมันจะ buff พลังใช่ไหมแล้วตัวที่ buff ให้อะมันจะลดพลังงานที่มันต้องใช้ในการกด ulti อย่างตอนแรกมันเหลือ5ปุ๊บเหลือ3เห็นไหม
โอ้โหเอาเลย กลางปีกยิงโอ้ลาดีเพิร์ดแข็งแกร่งจังเลยเฮ้ย
กดค้างเล็งได้ก่อนนะ
เอาเวแล้วกดไปแล้วเฮ้ยตัวโล่ มีโล่พุง ตุ่มโอ้กระโดด เอาบัฟเพื่อนแล้วกันนี
เว่ ลาตอนที่เป็นกด skill ซ้ายบนมันบอกว่าทำอะไรได้นะ
โอ้สร้าง barrier เฮ้ยตรงนี้สู้อยู่ต้องสร้าง barrier ให้น้อง กูจะมันหรือกูจะเอ็นดูน่ารักดีวะ เอาไม่
กดให้เพื่อนเห็นปะมันก็ใช้น้อยลงเห็นปะเหลือ2
Victory เขียนหน้าท่ายืนแม่งคุ้นตาชิบหายเลยวะไอ้ท่าเนี้ย
มันนอนไอตัวนี้มันนอนตลอดเวลานอนทั้งวันเลย
โอ้ยเด็กขี้เซา
แต่ว่าตามเนื้อเรื่องแล้วมันเป็นหนึ่งในเด็กที่เก่งที่สุด ในโลกบัวไคเลย
น่ารำคาญรีบทำให้จบไปทีโอ้เหมือนโดนกดดันเลยเมื่อกี้อ่านเหมือนโดนกดดันเลย
เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยกดดัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนทีมก่อนเปลี่ยนทีมก่อน
เอาเปลี่ยนไง
มันเหยียบแผ่นอยู่หมายความว่าไอตัวบนมันยืนได้เว้ยเว้นเปลี่ยนตัวก่อน
โอ้โหเด้งดึง
เออเนี่ยเว้นลองใช้ตัวขวาสุดดิรอใช้
แล้วมันคือตัวไหนวะ skin เหรอนี่ไอ้นี่เหรอ
ขวา มันไม่ใช่ตัวนั้นมันเป็นมันอยู่ในตัวฝ่าย support support มันมีสองตัว
โอ้ยกระโดดอุ้ยตูดแน่น รถถังแน่นี่ไงมึง แพนเตอร์ โอ้ support โอ้มีรถถัง
มันมี passive ด้วยตัวนั้นอ่ะทุกๆ15วิมันจะยิงลูกใหญ่ออกมาเดี๋ยวไปรอดู
โอ้โห
เดี๋ยวรอดูตอนมันยิง
วอลเลย์บอลวอลเลย์บอลโอ้รถถังไอ้มันล่มเลยจริง
อันนี้มันจะโดดไปจุดที่มันเลือกแล้วจะแล้วเพื่อนทุกคนจะได้โลเนี่ยนัดใหญ่
โอ้ไม่รู้ <laughs> มีรถถังน่ารำคาญจริงๆ โอ้โหจักรยานแก๊สแก๊สแก๊ส victory อีกแล้วอะไรวะเมื่อกี้มันได้ง่ายจังเลยอะ
กดลงกดลง
เอาย้ายไปไหนอะอ๋อ warp
แล้วก็เอาตัวล่างตีกัน ตี
<laughs> มาเลยโดดเอา buff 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 มึงอะอันนี้อยู่แนวหน้าต้องได้ buff
ทุกคนที่อยู่ในวงได้ปั๊บหมดเลย
เอา buff อีกเอากดได้ก็กดไป เอาจำอง
無事に救護が完了しました。
เอานอนแล้วนั่นไงนอนแล้วนี่ไง เอา buff tank buff tank ให้หมดเอา buff ให้แทง เอาไปเลยเอาแจกน้ำ <laughs> แจกน้ำ
ปุ้มเฮ้ยเห็นด้านหลังยิงเมื่อกี้ปะตายบนดงเลย
<laughs> เอาปล่อยโลยน้องหน่อยน้องจะตาย
เป็นดูหันยิงปุ้มตายหมดเลย
เฮ้ยบอสมันเลี้ยว แย่แล้วเราก็ปล่อยทุกอย่างที่ขวางหน้ากดแม่งกดได้กดได้กด เอาตายแล้ว โอ้ รหัสอะไรวะเนี่ยไม่ทำอะไรเลยกดกดไปก็จบเลยอะ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวเดียวเลยมึงตัวเดียวเลยเอารถถังยิงไม่แปลกหรอก
หน้าผาก
อะไรวะเนี่ยแต่งตัวให้มันแต่งตัวเรียบร้อยหน่อยดีวะโอ้โหทำงานอะไรเนี่ยเสื้อผ้าหลุดลุ่ยอย่างนี้โอ้ <laughs> การฝึกซ้อมไซโลโฟนของวัวคาโมอ้าวรับ
ไซโลโฟน ไอตัวเนี้ยมันบ้าเซนเซเลย
ใช่เหรอ
มันตอนนั้นมันระเบิดเมืองเพื่อมาเอาช็อกโกแลตให้เซนเซตอนมา
<laughs> ใช่เหรอ
เออไอตัวเนี้ยมันกลัวไม่เด่นเลยอ๋อประวัติใช่ไหมเรานึกว่าพูดถึงตัวละคร
เอาคร่าวๆก็ได้ประวัติของไอ้ตัวละครตัวนี้อะ
เออมันอยู่ในกลุ่มไอกาน้ำชาทีปาร์ตี้
กาน้ำชา
มันมีสามใช่ใช่ของโรงเรียนไทนิตี้เนี่ยเพื่อนมันเวลามิกะแม่งแบบ กวนตีนหรือทำอะไรไม่ขัดใจว่ามันยัดไอเนี่ยมันยัดเค้กเข้าปากมันเลย มันยัดเค้กให้กินเลยเออ
<laughs> โอ้รุนแรง
แบบมึงไม่ต้องกินข้าวมึงกินเค้กเลย
รุนแรงอ่ะ
ไอตัวเนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์จริงๆแล้วอะ
เอาเป็นหุ่นยนต์เหรอเอา
เออจริงๆแล้วมันถูกสร้างมาเพื่อแบบยึดครองโลก
ยึดครองโลกนี้ให้จงได้ <laughs> ยึดของโลกไงเด็กไอ้หุ่นยนต์เด็กง่อยๆนี่มายึดครองโลกเหรอ
ครองโลกให้จงได้ ตอนนั้นมันมีงานอะไรไม่รู้อะแล้วคราวเนี้ยแม่งทะเลาะกันเต็มไปหมดเลยเว้ยแล้วไอเนี่ยแม่งหลับแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยเว้ยแม่งเราจำได้มันโดนกระสุนปืนยิงแบบโป้งโป้งโป้งแล้วมันเป็นแล้วแม่งหลับต่อเลย เออ
พวกเล่นของเหรอ
บรรลักษ์เออเขาเรียกบรรลักษ์บรรลักษ์เล่นของอะไรเนี่ยเขา
หน้าเหมือนพวกเล่นของหน้าเหมือนพวกเล่นของศาสตร์มืดเลยโอ้คนเล็กเนี่ยโอ้โห139
ไม่
<laughs> โดดเรียน ความสนใจของอีเด็กแพนเซอร์คนนี้คือการโดดเรียน
อืม มันจะชอบโดดเรียนมานั่งชวนครูโดดเรียนด้วยเวลาอัพเวลอะมันก็ต้องใช้แผ่นแบบกดไปดิมันก็ต้องใช้แบบแผ่นซีดีอย่างเงี้ยปะไม่ต้องอัพไม่ไอ้ เปลืองของ อัพอันนั้นไม่คุ้มด้วย
อ้าว
เออพอหยุดแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ความสนใจเด่น
เออ XD อ่ะชอบตัวนี้ XD อ่ะ
เอ้ยเอ็กดีชอบคนนี้เหรอ
ชอบมากเลย เออมันชอบมากเลย XD แม่งเข้ามาในเกมใช่ปะแม่งว่าอุ้ยชอบตัวนี้ว่ะแม่งแลกหมดเลย แม่งแลกหมดเลยเก็บอัพให้เราตัวแรกเลยโอเคชอบจริงโอเครู้เรื่อง
แค่ เห็นเธอก็ถูกชะตาไม่ต้อง ไม่ขอดูความสามารถเห็นหน้าเธอก็ชอบเธอแล้วถูกชะตา
แล้วก็ในเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะมันเพิ่งมีตู้ตัวเนี้ยผ่านไปเลย โอ้
XD ชอบ XD Kingdom Come สะสมระเบิด
ไม่เห็นกระเป๋าที่มันถือป่ะ
สะสมระเบิด
เห็นกระเป๋าที่มันถือเป็นข้างล่างอ่ะ
อ่ะ
เออนั่นคือกระเบิดหมดเลย มันโยน
ดูหนังอ่านนิยายรักโรแมนติกหน้ามึงโรแมนติกด้วยเหรอวะ
เป็นบ้าเลยตอนเนี้ยแม่ง ulti แม่งเรานึกว่าผีหลอกเลย
ช้อปปิ้งโอ้เด็กช้อปปิ้งโอ้โห ไอ้มือ
เนี่ยดูอายุดิ
เฮ้ย13 15 ปี
ดูดิ
โอ้ยเชี่ยมันไปได้ยังไงอะ
มัน แปลกๆอะ
มันไปได้ยังไงอะสื่อสารไร้สายดักฟังโอ้นี่สายดักฟังต้อนรับลูกค้าไอ้นี่โอ้ entertain โอ้ยนี่คิงวังนี่ไงนอนกลางวันขี้เกียจแต่งคอสเพลย์ช้อปปิ้ง
แปลกๆไหม อืม
บำรุงรักษาปืนเก็บสะสม ทำลายล้างไปมะ
ไอเนี่ยที่เราบอกอันเนี้ยโรงเรียนแม่งเป็นโรงเรียนคอมมิวนิสต์เลยเนี่ย
รัสเซียโอ้โห
อันนี้อยู่แก๊ง maid ตัวเนี้ย
การจู่โจมคนนี้สายบุกด้วยว่ะสายลุกอันนี้สายลุกสินะ
อยู่แก๊ง maid
ว้าว จู่โจมเขียว้าวแตงโม
ไม่เป็นไรเลย
ก็แตงโมนี่ไงแตงโมถูกใจงานอาร์ตไง
เอาไม่เอาตัวนี้ดิเอาอีกร่างหนึ่งดิทั้งเอาอ่ะ
เอา เฮ้ยวันเลี้ยว
บางตัวละครเห็นตัวข้างล่างนะมันนั่งกินอยู่ที่โต๊ะใช่ปะเพราะมันมีแบบ
อ่ะ
item ที่แบบมันคู่กับมันอยู่ที่นี่ไง
เอามึงเนี่ยแหละอ่ะชุดว่ายน้ำ เฮ้ยโอ้ โอ้ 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 น่ารักโคตรน่ารักเลย เด็กขี้เศร้า
ตอนนี้เราเก็บดาวตอนนี้เราเก็บดาวเต็มเลย
ว้าวดีจังสุดยอดไปเลยแบบกับสวงสวรรค์เลยเด็กขี้เศร้า นี่และนี่ก็คือนามบัตรของอีเพิร์ดเลเวล83ไอโซแซนรหัสเพื่อน AYYIYWVP
โอ้โห
กูไม่ฟังแล้วงั้น ขอสักอันหนึ่งเถอะนะ
เรียบร้อยไม่ม่วง
อัน นี้แน่ ว้าว เฮ้ยสีทองว่ะ
สองดาวสองดาว
อย่างน้อยก็ได้ปะโอ้ยอีเด็กขนระเบิด อุ้ย ขอให้วันที่ดีนะคะโอ้กูโอ้ ระยองเออไม่เอามือแล้วพอแล้ว แม่งปกติก็น่ากลัวแล้วแม่งมาเปลี่ยนหน้าใส่จออัดจอด้วยว่ะปิดไปด้วยตัวละครที่อีเพอร์ชอบการทำลายล้าง
ดูเพลงดิ
โอ้โหโอ้โห ทำลายล้าง โอ้ยโชนหน้า สวย และนี่ก็คือการปิดคลิปในการใช้ตัวละครที่อีเพิร์ชื่นชอบนั่นเองหน้าสวยมากเปิดหน้ากากมาใครดูมาจนจบต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มาเล่นอะไรจริงจังอะนะมาเขาเรียกว่า มาหา
ขโมยรหัสเปิดกาชา เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไม่ดีหรอก เป็นบ้าแล้ว โอ้ย แห้งเรียบร้อยเกลือ
กวยเปิก
กูต้องพูด
ว้าวได้ตัวละคร โอเคคอยกว่าอย่าเพิ่งด่ากูอย่ามันเปลี่ยนรหัสแล้วกูล็อกเอาออกใครที่ดูแล้วชื่นชอบแล้วก็รู้สึกฟินเป็นอาหารสายตาวันนี้อิ่มเอิบกันไปได้รับอาหารสายตากันไปทั่วหน้าไปละจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณมากเลยอีเพิร์ถ้ามีโอกาสกูจะกลับมากดสุ่มต่อนะ
กูต้องพูด